สุดท้ายก็ยังไม่หมดโควต้า สำหรับลูกในซีซั่นนี้ลูกที่2นะ
ครับ
ครับ
ตกใจเหมือนกันครับยิงเข้าได้ไงครับผม
เคยเห็นแต่ลูกยิงแบบนี้ที่เมืองนอกไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในเมืองไทยนะตอนนั้นลังเลและยิงยังไงฮะเพราะว่ามันฝนตกลูกมันฉลับอยู่แล้วด้วยอ่ะยิงยาก
ครับ ไม่รู้ครับมันเหมาะเจาะจังหวะมันพอดีมากกว่าครับมันไม่ได้ยิงดีครับมันจังหวะมันได้มากกว่าครับ
โอสถเล่นยากมาก
ครับ
ทั้ง
เล่นดีครับเล่นดีโอสถเขาก็เล่นในบ้านเขาด้วยแล้วก็โอสถเขาเป็นทีมที่เล่นกันเป็นทีมเล่นเป็นระบบอะครับแบบเราจะเจาะจะอะไรก็คือลำบากแล้วเราก็พร้อมที่จะโดนโต้มาตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับก็ต้องชมเขาด้วยว่าเขาก็มาดีครับผม
เริ่มมั่นใจขึ้นหรือยังครับตอนนี้เป็นจอมทัพไม่มีแต่สกอร์แต่ว่าแป๊ก็บทบัญชาเกมทุกอย่างได้อยู่หมัดเลย
มันก็อยู่ที่เกมแต่ละเกมมากกว่าครับว่าโค้ชอยากให้เล่นยังไงครับอย่างตอนนี้ก็เพิ่งเรียกความฟิตกลับมาครับผมก็อีกสักพักหนึ่งถ้าโก้กลับมาเต็มร้อยคิดว่าทีมยิ่งจะดีมากขึ้นกว่านี้ครับแล้วก็โค้ชก็จะได้หยิบไปใช้ในแต่ละตำแหน่งในแต่ละนัดมากกว่าครับผม
ครับขอบคุณข้างหลังครับยังมีเข้าดูไม่ได้อีก 400-500 คนเกาะรั้วเต็มไปหมดเลย
อ่า ครับครับก็ขอบคุณครับกองเชียร์ครับวันนี้ฝนตกแล้วก็มาต่างจังหวัดด้วยแล้ว ก็ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันครับผมก็ขอบคุณมากครับแล้วก็แมตช์ต่อไปก็ ขอให้มากันเยอะๆครับผม
Yes, I am certified, and
เกมนี้ เป็นนัดแรกเลยนะครับที่
I first time I can say congratulations
เขาพอใจกับลูกทีมมากๆนะครับคือเล่นได้ดีมาก
my
ชนะ 2-1 นะครับวันนี้
lads, my boys. They play
คืออยากจะ
very well match.
ขอแสดงความยินดีกับลูกทีมนะครับที่ชนะในวันนี้แล้วก็เล่นกันได้
We win 2-1, but we can win
สุดยอดมากๆนะครับ
with so many difference.
บอก
But
เราทีมเราปรับขึ้นมาจนดีขึ้นเรื่อยๆจนวันนี้ครอง เกมได้ตลอด
this night I'm see for Muangthong gonna be very difficult or impossible to win the championship,
เวลานะครับแล้วก็ ควรจะชนะมากกว่า 2-1 ด้วยซ้ำนะ ครับควรจะยิงได้หลายลูกเลยครับถ้าโอกาส
because
มันเข้าเข้าไปนะครับ
with this referees it's
แล้วก็ขอ บ่นเรื่องกรรมการนะครับว่ากรรมการ แย่มากครับถ้า
really difficult.
ตัดสินอย่างนี้นะผม
We can thinking be
มันเป็นปัญหายิ่งกว่าลูกทีมนะครับ
top of the table in 3 ways, in
คือ ตัดสินอย่างเงี้ยกรรมการตัดสินแย่อย่างนี้เนี่ยแล้ว
three games away.
อาจทำให้เราไม่ได้ แชมป์ในบั้นปลายได้
We have so many problems in two
ถ้าเกิดยังตัดสินอย่างนี้อยู่นะครับก็
games today and in first game against
เป็นข้อผิด พลาดที่ พลาดมากๆครับอย่างลูกมุ้ยครับไม่ล้ำ
Chonburi, and
หน้าก็เป่าล้ำหน้านะ
this big mistake I never see <laughs> in any place.
ครับ
And I'm a little bit disappointed with this situation, but I am happy with, really I'm happy with my team.
It's your first goal. You satisfied? You pleased? Delighted?
เขาก็บอกว่านะครับ
This is first win away. This is first win away,
วันนี้เขาดีใจมากนะครับที่ เก็บชัยชนะนัดเยือนนัดแรกได้นะครับ
and I'm very happy because
หลังจากเสมอมา2 นัดนะครับวันนี้ก็ดีใจมากๆครับที่ชนะแล้วก็
we draw 2 times, and today we play very well
นอกเหนือจากสิ่งนี้ก็คือวันนี้เราเล่นกันได้ดีมากทั้งทีมนะ
and
ครับ
show so many quality
โชว์คุณภาพของเกมขึ้นมาครับ
and take big 3 points for us.
คือบุกได้ตลอดทั้งเกม แล้ว การเล่นการเคลื่อนที่การบุกเนี่ยทำได้ดีมากนะครับแล้ว
I want
ก็
to say a big thanks for the fans for support,
อย่างอื่น เนี่ยก็คือขอขอบคุณแฟน บอลนะครับที่มาเชียร์วันนี้ยอดเยี่ยมมากๆครับ บอก
because this atmosphere is unbelievable and
น่าเหลือเชื่อมากครับบอกนะ ครับ ก็คือ
I enjoy every time.
แฟนยอดเยี่ยมมากอยากให้ตามเชียร์กันเรื่อยๆครับ
Here in this stadium today I'm enjoying, and every time in our stadium.
เกมนี้เป็นเกมที่ลำบากนะครับ เป็นเกมแรกในซีซั่นที่ฝนตกด้วย แต่เราก็คว้า 3 point ได้ครับพี่เป้
คือเราพยายามมาปรับตัวให้กับคุ้นเคยจังหวัดสระบุรี มาอยู่ที่นี่2 คืนก่อนแข่ง แล้วก็ ซ้อมด้วยความร้อนตลอดเวลา แต่วันแข่งขันแต่เป็นวันแรกที่มีฝนตก นะครับ ซึ่ง ก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบเกมก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ แต่ก็โอเคโทษอะไรไม่ได้เพราะว่าทั้งสองทีมต้องเล่น นะครับ แต่ก็คุยกับนักฟุตบอลในห้องว่า วันนี้เราต้องการ3แต้มเป็นอย่างมากเพื่อแฟนบอลเราที่ตากฝน แล้วแฟนบอลเราที่เข้าสนามไม่ได้นะครับผมว่าวันนี้คนตามเรามาเยอะมาก ไม่น่าจะต่ำกว่า 1,500 คน นะครับ ก็ขอบคุณแฟนบอลที่รักทุกคนนะครับ นักเตะเวลามีแฟนบอลหนุนหลังจะเห็นว่าเขาวิ่งมากกว่า ผลตอบแทนอื่นๆ นะครับ ก็ขอบคุณแล้วก็หวังว่า3แต้มนี้คงช่วยให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดย มีความสุขแล้วก็สวัสดิภาพ นะครับทีม นำจากฝูง5แต้มเราจะรักษาสถานภาพตรงนี้กดดันทีมตามมาตลอดการยังไม่ได้เล่นหมายความว่ายังไม่มีแต้มนะครับ เราต้องการลงเล่นต่อเนื่องแล้วก็ทำแต้มไปเรื่อยนะครับ ก็ต้องชมนักเตะวันนี้ด้วยที่ลงไปเล่นอย่างมงคลนำนวด วันนี้ก็ทำผลงานได้ดีธีรศิลป์เอาทุกทีมนักเตะทุกคนนะครับ ก็ ต้องขอบคุณลูกยิงกันสุดสวยของพิชิตพงศ์ด้วย จริงๆเราควรจะชนะในเกมนี้ไม่ต่ำกว่า5ลูก เรามีโอกาสมากมายเหลือเกิน นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นมาก แล้วก็ ถ้าเราโชคช่วยจาก การตัดสินในสนามสักนิดวันนี้ลูกออฟไซด์ต้องเป็นประตู แล้วก็ลูกได้เปรียบต้องเป็นประตูนะครับทำให้เกมเรายากก็ต้องฝากวงการฝากทุกอย่างว่าเราช่วยกันทำให้สิ่งที่ดีที่สุดกันดีกว่าครับ